หินดิจิทัล Ether Rock คืออะไรทำไมคนยอมจ่ายเงินนับหลายสิบล้านบาทเพื่อครอบครอง ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาอุตสาหกรรมทั้งหมดต่างชื่นชมยินดีไปกับโทเค็นที่ไม่สามารถมีซ้ำกันได้ เอ็น เอฟ ที ซึ่งเป็นของสะสมดิจิทัลที่ถูกเก็บข้อมูลไว้บนเทคโนโลยีบล็อกเชนและสามารถเป็นตัวแทนของอะไรก็ได้ตั้งแต่ผลงานศิลปะ ดนตรีหรือแม้แต่สินทรัพย์ในโลกแห่งความเป็นจริง กระแสนิยมใน เอ็น เอฟ ที ที่เติบโตเพิ่มขึ้นทำให้เราได้เห็นนักลงทุนมากมาย ยอมจ่ายเงินมูลค่ามหาศาลเพียงเพื่อซื้อ เอ็น เอฟ ที เช่นผลงานศิลปะของ Beeple First ห้าพัน Day ที่ถูกขายไปในราคา หกสิบเก้า ล้านดอลลาร์ หรือแม้แต่บริษัทโซเชียลอย่าง Twitter และ Visa ก็ได้กระโดดเข้ามาร่วมวงในพื้นที่แห่งนี้ด้วยเช่นกัน โดย Twitter ได้เปิดตัวคอลเลกชัน เอ็น เอฟ ที เป็นของตัวเองในขณะที่ Visa เพิ่งซื้อ CryptoPunk เอ็น เอฟ ที ตัวแรกในราคา หนึ่งแสนหกหมื่น ดอลลาร์ และเมื่อเร็วๆนี้ความสนใจทั้งหมดได้มุ่งเป้าที่ Ether Rock หนึ่งในคอลเลกชัน เอ็น เอฟ ที ที่เก่าแก่ที่สุดที่และกำลังได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม นักลงทุนคริปโตและนักสะสม เอ็น เอฟ ที ตัวยงต่างให้ความสนใจกับก้อนหินเสมือนจริงเหล่านี้ และราคาของพวกมันก็พุ่งสูงขึ้นอย่างน่ากลัว แต่ Ether Rock คืออะไรกันแน่และทำไมมันถึงมีมูลค่าขึ้นมา Ether Rock คืออะไร Ether Rock หรือ Ether Rock นั้นเป็นคอลเลกชันที่ถูกสร้างขึ้นมาพร้อมๆกับ CryptoPunk ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงเมื่อไม่นานมานี้และเคยขายได้เป็นมูลค่าสูงถึง สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์หรือเกือบเกือบ สี่ร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งทั้ง Ether Rock และ CryptoPunk ต่างถูกสร้างขึ้นมาในปีเดียวกันคือปี สองพันสิบเจ็ด ก็ตามชื่อของมัน Ether Rock คือก้อนหินที่ถูกสร้างขึ้นมาบนเครือข่ายของ Ethereum Blockchain โดยในคอลเลกชันจะประกอบไปด้วย หินหลากสีสันและรูปร่างหน้าตาที่อาจเหมือนและไม่เหมือนกันโดยมันได้รับแรงบันดาลใจมาจากของเล่น Pet Rock ที่ได้รับความนิยมในยุค เจ็ดสิบ และสำหรับ Ether Rock จะมีจำนวนจำกัดอยู่แค่เพียง หนึ่งร้อย ชิ้นเท่านั้นที่น่าสนใจคือ Ether Rock ชิ้นแรกถูกขายออกไปในราคาเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเก้าเก้า อี ที เอช กดอ่านข่าวหินดิจิทัล Ether Rock คืออะไรทำไมคนยอมจ่ายเงินนับหลายสิบล้านบาทเพื่อครอบครอง ต่อที่ Siamblockchain